ไม่อยู่แล้วนะคะ ไปตั้งแต่โควิดแล้วล่ะนะคะไม่บอกไม่กล่าวเลย ก่อนหน้าที่จะไปเนี่ยนะบอกคุณเจี๊ยบนะผมเอาชีวิตรอดมาหาคุณเจี๊ยบได้นี่ก็บุญแล้วนะคะสุดท้ายไปไม่ร่ำไม่ลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความจากลาเนี่ยอยู่ใกล้เรานิดเดียวนะอย่างแม่ของสาวองครักษ์เนี่ย ไม่มีทีท่าว่าจะตายเลยนะจริงๆนะมีแต่3วันก่อนที่แม่จะไม่อยู่แล้วเนี่ยแม่สวยมากเลยคุณผู้ฟัง สวยแบบปากในชมพูเลยนะ ทั้งที่แบบผอมอะผอมลงผอมลงเราก็ทำใจแล้วล่ะทำใจมานานแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ยสาวองครักษ์ดูแลใกล้ชิดมาก คือปากเนี่ยจะชมพูสวยเหมือนทาลิปสติกเลยอะยังบอกแม่ทำไมแม่ดูสวยจังนะปากสวยเลยผิวพรรณเนี่ยนะจากเหี่ยวย่นเนี่ยมันเต่งตึงมันสวยอะคุณฟังสวยแบบ สวยผิดปกติอะนะคะ พอ สวยอยู่ได้ประมาณอีก3วันเนี่ย ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที เคยอ่าน ในตำรับตำราเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยเขาจะสวยให้เราเห็นก่อนตาย3วันจริงจริงดังว่านะคะแต่ว่าเราเพิ่งมา รู้ตอนที่แม่ตายแล้วนี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความตายเนี่ยมันอยู่ใกล้เรานิดเดียวนะคะสาวรักเองหรือว่าคุณผู้ฟังเนี่ย อาจจะ ไม่หายใจเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นคิดที่จะทำอะไรก็ทำไปนะคะ ทำเถอะ จะได้ มีความรู้สึกว่ายังได้ทำ <laughs>